สาธุ สาธุ สาธุเด้อ สาธุ ครับ สร้างมันเจ้าเด้อเนี่ย จึงมีความยาวเก่งที่แหงงานเด้อกันเนี่ย มา มา สวย อ้าว บนสูง สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว บน แอคชั่น บน สวัสดีสวย สวัสดีครับ พบกับเรานะครับ ในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI นะครับผม วันนี้นะครับ อยู่ที่บ้านค้อนะครับ ตำบลทุ่งวัง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม วันนี้นะครับ พาช้างพ่อใหญ่มาร่วมงานบุญงานบวชนะครับ อุปสมบท ก็มีหลายเชือกที่มาด้วยกันนะครับ วันนี้ มีพังอะไรบ้างนี่ พังน้ำผึ้งนะครับผม
พังน้ำผึ้ง พลายแก้วครับ
มา พังคำแสน
พระ นี่แหละครับ สี่เชือกครับทั้งหมด ตอนนี้ก็ไปที่บ้านเจ้าภาพนะครับ
ทุกยามฟังเขาเล่าลือ โอ้วัยรุ่น เอาผลบุญมาฝาก บวชตอนนี้ดีมาก บวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโชว์ว่าจิโกล้างมือ ก่อนโกนั้นเป็นคนดื้อ โกคือผู้ชายที่ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอน นาคที่โกลาก่อน ขอลาพักผ่อนกันที ถ้าสึกเมื่อไร โกคงได้แฟนดี พวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชร่วมบุญ ยินดีต้อนรับครับไปยังนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนที่มาร่วมบุญร่วมอนุโมทนาบุญในวันนี้ด้วยแล้วกันครับ โอ้ วัยรุ่น เอาผลละบุญมาฝากบวชตอนนี้ดีมากบวชแล้วท่องหนังสือ
เจ้าผู้พ่ายสรรสร้าง มงคลตัวประเสริฐ ผู้ขาขอนอบน้อม ย่ามสิขึ้นดกทีหลัง ย่ามเมื่อตีนไปต้อง กายาอย่าเป็นบาป อย่าได้อิดอ่อนล้า ย่ามขาขึ้นขี่หลัง หวังเพิงพ่ายสรรพระหวังว่าพ่ายสรรสร้าง ถึงไปให้ถึงที ให้มีสุขสวัสดี บุญกุศลส่วนนี้ ขอให้ได้ดอกดังกัน สาธุเอายกให้คนสร้างเพิ่นยกให้คนสร้างเพิ่น ยก สาธุ เอาขึ้นสร้างมาเดี๋ยว
สวัสดีครับ มาชม Family ศรีชาติไทยในช่อง Family ศรีชาติไทยนะครับ
อยากลืมเด้อกลางบ้านเสียมาไว้คนไว้แทงบาง
มีอยู่สี่เชือกนะครับ
มันอาจจะเกิดอยู่
งานบวชนะครับ
ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห่งที่ให้แสดงจำไอ้ที่ไอ้ส่วนไปหาน้องไม่ก็พอได้ไกลได้แย่หากเจ้าบอกมีไผพอหน้าบ่รอแต่หากหลายขันเจ้าบอกมีทางไปหาน้องไม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพ้
<laughs>
คนงามพี่ตามมาจองน้องเจ้า ดังเงาเพราะคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเชื้อตากลมเจ้าคงมาดังคมมีดสบตาเหมือนดังภาพติดฝังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ไหน ละโอโอนวลน้อง และเขาจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนกเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี ต้องให้ยังคัก หลายเขาได้สุขสมใจบ่ได้สิมาใหญ่ดี สุดลงจักบอกตอนนั้นเข้าบายสีถึงสิลงสิตายตรงนี้บ่มีความหมายประคับประคองใจตัวเองด้วยสุราเมรัยอาจแท้และหักสุดท้ายโอ้ กู ให้เราดูแลกู ให้สู้ ดูแล กัน บ่มีแหงอวยพรที่ยังทั้งนั้นกำลังกระเสือกกระสนหายใจเราดูแลกู ให้สู้ ดูแล กัน กอดสุดท้ายของไอ้บ่แม่นเจ้าตามฝัน คงได้นอนกอดกันกับฮักแท้ชื่อว่า รวงข้าว
กลับบ้านแล้วครับผมส่งเจ้าภาพกันนะครับ
ให้เราดูแลกู ให้สู้ดูแลกัน บ่มีแหงอวยพรอีหยังทั้งนั้นกำลังกระเสือกกระสนหายใจให้เราดูแลกู ให้สู้ดูแล กัน ตอนสุดท้ายของไอ้บ่แม่นเจ้าตามฝันคงได้นอนกอดกันกับฮักแท้ให้เราดูแลกู
สบายสบาย
ให้สู้ ดูแล กัน บ่มีแหงอวยพรอีหยังทั้งนั้นกำลังกระเสือกกระสนหายหนึ่งผลงานเพลงนะครับในแนวกันตรึมเนาะ
เดินทางกลับบ้านแล้วครับผมตอนนี้นะครับ
ที่แนะนำขึ้นมาบทเพลงช้าๆบอกว่าขอเขมรอกหักหน่อยครับนะฮะอยากจะทราบว่าที่นี่มีเขมรหรือเปล่าครับ
วัยรุ่นเยอะมากครับวันนี้นะครับผม
ขอเสียงเขมรหน่อยเร็ว คือเงียบเธอละเดี๋ยวนี้
วัยรุ่นเยอะครับวันนี้นะครับ พ่อใหญ่เดินทางมาถึงแล้วครับวันนี้ จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ให้บริการนะครับผม เฮ้า ถอย ตอนนี้ก็ให้บริการนะครับผม ช้างพ่อใหญ่นะครับ น้องๆ เขาขอนั่งบนคอนะครับน้องมาลัยนะครับ กับน้องนี่คนชื่ออะไรนี่ มีแฟนหรือยังครับ
โสดค่ะ
<laughs> ควานช้างสุดหลายท่านนะครับ โอเคครับวันนี้มา กระดิกขามาละกระดิกขามานี่เร็วกระดิกขาขวาขาขวาขาขวา เบนมามา มา มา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  มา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  มา มา โอ้พลายแก้วเสร็จหรือยังครับพลายแก้ว โอ้โหพลายแก้วอารมณ์ดีครับ ช้างไม่เท่าไหร่ควานจะเอาแล้วครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อใหญ่เดินทางจะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็มาถึงรถแล้วครับผม ฝากกดไลค์หน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เอานะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เอาเร็ว
ช้างแห่งานพลายศรีทับไทย
<laughs> โอ้ น้องอาย น้องอายเป็นไรครับ อ้าว คุณมาลัยก็ได้ เอ้า น้องมาลัย
ฝากติดตามช่องช้างแห่งานพลายศรีทับไทย แล้วก็ช่อง
Family
FAMILY SRITHAPTHAI ด้วยค่ะ
อันนี้แฟนคลับตัวจริงครับผม โอเคครับ ยังไงก็เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จุงกะ อ้าว